สวัสดีค่ะ ชมพู่ อารยาบริจาคเงิน 1 ล้านบาท ร่วมมูลนิธิองค์กรทำดีของบุ๋ม ปนัดดา พร้อมขอร้องอย่าลงน้ำอีก สั่งการข้างบนอย่างเดียวพอ เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2567 เพจเฟซบุ๊ก ดร.ปนัดดา วงศ์ผู้ดี เฟซบุ๊กอย่างเป็นทางการของนักแสดงพิธีกรนางงามชื่อดัง บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ได้โพสต์ข้อความว่ามีผู้ไม่ประสงค์ออกนามบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนให้กับมูลนิธิองค์กรทำดี เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยโพสต์ดังกล่าวมีใจความว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญไม่ประสงค์ออกนาม ได้มอบเงินจำนวน 1 ล้านบาท ให้กับมูลนิธิองค์กรทำดี เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยผู้ไม่ประสงค์ออกนามแจ้งมาว่า หนูขอร้องแม่ได้ไหมคะ แม่อย่าลงน้ำนะคะ แม่คอยประจำการสั่งอยู่ข้างบนก็พอ ถือว่าหนูขอร้องนะคะ แต่อย่างไรก็ตามทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้ลงภาพของดาราคนดังชมพู่ อารยา พร้อมกับหลักฐานการโอนเงินจากบริษัทของชมจำกัด มายังมูลนิธิองค์กรทำดีเป็นเงินจำนวน 1 ล้านบาทถ้วน ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ